สวัสดีครับ ตลาดงัวเนาะบ้านเชียงหวางเนาะ อ่าติดตามที่ชมเด้อเนาะเอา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  บรรยากาศซื้อขายงัวประจำวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องบรรยากาศซื้อขายงัว บ้านเชียงหวาง ฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนตกช่วงเช้าก็ตกบ่แห้งไปได้ดอก เวลาประมาณหกโมงสี่สิบแล้วพี่น้อง พอหอยก็เอามา บ้านต่อไป การซื้อการขายงัวเปรียบเทียบมึงเอาพี่น้องงัว ตัวราคาเท่าไรงัวคอกอยู่ฟาร์มเฮา มึงไปเอาเป็นความรู้เป็นวิทยาทานเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเอองัวเฮาโตซ้ำนี้ซ้ำนี้เพิ่นให้ราคาซ้ำนี้ซ้ำนี้เฮาขายได้ซ้ำนี้ซ้ำนี้ ก็พิจารณาไปพี่น้องเปรียบเทียบไป
มาห้องสามหมื่น
อืม
ไอ้สองหมื่นห้ามันเขียน
อืมอืม
สองหมื่น
นี่ก็ตัวจักบาทเนาะอ๋อ ชมราคางัวราคาควายกันไปพี่น้อง โอ้นี่ก็ตัวใหญ่ๆนี่จักบาทแล้วพี่น้อง นี่สายหูนี่ อ่ะ ฮะนี่หูสองหมื่นหกนี่หูตัวใหญ่ๆพี่น้อง เอาวัดทางไง นครสวรรค์สนใจง้อหูกับตัวนี้แล้วพี่น้องอืมนี่ตัวนี้แหละพี่น้องสายหูตัวใหญ่ สองหมื่นหกต่อรองไปสูงร้อยหกได้พี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำครบ สูง เปิดร้านเลยครับนี่สองหมื่นหกเนาะเราได้ลูกแค่ตัวแล้วครับนี่ สามตัวแล้วเนาะเขาตัวหนึ่งงุ้มตัวหนึ่งสี่วันต่อไปนี่เอานี่นมสี่ลูกสามตัวตอนนี้ท้องว่างเนาะไอ้เนาะเอาเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร เบอร์โทรมีบ่ เอาเบอร์ของผู้เฒ่า มีบ่พอเบอร์บ่มีบ่ บ่มีเนาะเอา <laughs> นี่ตัวใหญ่พี่น้องอ่ะอยู่คอกแบบหลายบ่แบบนี่มีอยู่เฮียน เดี๋ยวตัวเดียวพอนะโอ้นี่แต่เพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง เดี๋ยวตัวสุดท้ายอยากเอาออกเนาะ อืมบ้านเฮามันนี่แต่ว่าทางอื่นเขาโทรถามอยู่เด้ เขาสนใจอยู่เด้เนี่ย เออเอา เพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องพ่อหูตัวหนึ่งเพิ่นบ่มีเบอร์โทรซ้ำพี่น้องเอ้ย อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อมึงหาให้ได้อยู่แต่เพิ่นบ่มีเบอร์โทร มันจืดอยู่เด้พี่น้องฝนก็ตกเนาะ บรรยากาศมันก็เป็นจังซี่เป็นไดได้ไปน่ะได้ง้อไป นี่อยู่พุ่นนั่นว่าผู้ใดจับให้ อ๋อมาซื้อมาซื้อเพิ่นมาซื้อพี่น้อง อ่ะนี่กับแม่หนึ่งพี่น้องแม่นี่แม่งามนี่เปิดจักบาทนี่ใช่ สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าต่อรองไปแล้วลูกจักตัวแล้วนี่ ลูกตัวหนึ่งเนาะอืมตัวสองคือตัวผสมไหมอืมตัวใหญ่พี่น้องสูงร้อยสี่สิบห้าได้ อยู่บนเถาะเครื่องดำครบ อืมเครื่องดำครบ นี่งามเลยพี่น้อง เอาวิบโทรบ่ครับพ่อให้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปดศูนย์
สี่สองเก้าครับ
สี่สองเก้างัวมาจะใส่ครับ
มาจากพนมไพรครับ
อ๋อพนมไพรเฮานี่เนาะอ่าจะจอดจะส่งพี่กับเมื่อว่าเมืองกันไปพี่น้องงัวโตงามๆเพิ่นไปนี่ ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่งามดีอยู่พี่น้องแข้งขายืนเหยียดยาวดีอ่างลึก หนังนาซาใหญ่เอา เอาไปเลี้ยงกับแม่นล่ะพี่น้องเอาเอามันมันพี่น้องมันมัน ไอ้มาจากตัวละพ่อมันนี่
สองครับสอง
ตัวผู้วะ อ๋อเอาตัวตัวผู้มาขายเนาะตัวนี้แม่นบ่นี่ ได้ตัวตัวผู้มาขายโอ้จักบาทละตัวผู้ตัวนี้
สองพันห้าครับ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันห้าร้อยนี่พี่น้องตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
ตัวนี้ก็แม่นครับ
ป๋าตัวนี้เราเป็นลูกผู้ใดนี่ตัวนี้ไงนี่
ตัวนี้สองหมื่น
ตัวนี้
เก้าครับ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าวะ
ครับ
ขาเป็นอย่างนั้น
ไอ้
ขาเป็นตอดตอดวะตอด
เดี๋ยว
นั่นขาข้างกันเฮ้ยขี่
ขี่มัน
โอ้ขี่เกียร์ขี่ว่าเป็นขาเป็นอย่างนั้นตอนนั้น นี่สองหมื่นสองหมื่นเท่าไรกันตัวนี้
เก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าพันอันนี้สองหมื่นสองพันหาเนาะ อ๋อตัวผู้นี่เลยโอ้ตัวงามเป็นพอพันได้นี่เนาะ
พอพันได้ครับ
เอามีเบอร์ป่ะครับมีเบอร์ป่ะ
นี่ครับ
เอาเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
เจ็ดศูนย์แปดเก้า
เจ็ดศูนย์แปดเก้าโทรเข้ามาเด้อง้อมาใส่ครับ
อำนาจครับ
อำนาจเนาะอยู่ขอกอยู่ฟาร์มก็มีเนาะแบบนี้เนาะ
ครับ
หาได้หาตัวแม่ตัวหยังอยากได้ตัวแม่ก็โทรเบาเลยเนาะไอ้เนาะโทรเบาโทรเช็คโทรหากันไปเอาง่วงงามๆพี่น้องง่วงแต่ละโตเพิ่นก็เอามาขายเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิได้ขายของเพิ่นอยู่ดิ อ่ะบรรยากาศซื้อขายกองต่อยางก็ไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็หลายโตเลยพี่น้อง เจน ฝนก็ตกมื้อเช้าพะนะเพิ่นว่า เพิ่นว่าฝนตกมื้อเช้า แต่ก็ตกว่าผ่านแห้งปานใดดอก แต่ว่ามันก็จืดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันก็ซุ่มอยู่แล้ว ช่วงนี้มันก็ช่วงเข้าพรรษาอยู่เดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้ว ผู้ใดมาหาซื้องัวใส่บุญกฐินก็มาเด้อพี่น้อง อยากได้ตัวผู้ไปจักหน่อยราคาบ่แพง เนาะพอเนาะใส่บุญกฐิน นี่แม่นึงเนาะพี่น้องเนาะแม่นี่ จักบาทบ่ จักบาทแล้วแม่ห้อยเนี่ย
เก้า
โอ้นี่หมื่นเก้าพะนะโอ้ลูกตัวผู้เนาะโอ้ลูกกับแปะทอแม่ได้ดูดนมกันจบๆเลยพุ่น <laughs> เอานี่หมื่นเก้าพะนะ หมื่นเก้าแล้วลูกจักตัวหลับไม่ห้อย
ตัวเดียวพอ
ตัวเดียวเอาเบอร์โทรนำนี้วะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
เก้าสี่สี่
ยังก่อน
เก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่สี่โทรเรามาโทรมาเลยพี่น้องงัวยโสเนาะอยู่ยโสนี่พี่น้องนี่ นี่หมื่นกว่าบาทพี่น้องราคาตึกๆเอาไปเลี้ยงนี่โอ้ตัวใหญ่เลี้ยงลูกนี่ไปเลี้ยงข้าวเดียวดินี่ เลี้ยงข้าวเดียวก็เป็นเงินเลยก็ดึงขึ้นกับได้หลายบาทเติบพี่เด่นเอ้า โทรเช็คโทรถามเพิ่นเลยพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป คนกะมาซื้อมาขายกันอยู่เด้พี่น้อง เห็นว่างัวถือกับว่าถือกับงัวถือกับมาขายมาซื้อมาขายกันคือเก่ากันต่อไป นี่แม่นึงเนาะพี่น้องเนาะแม่นี่ก็ งามดีอยู่นี่แม่นี่เปิดร้านไหนครับนี่แม่นี่
สามสิบสองครับ
สามหมื่นสองต่อรองไปแม่ลูกวะ
แม่นครับลูกแม่
ให้ลูกให้ลูก อ๋อลูกอยู่ฟังคุณพี่น้องเออสามหมื่นสอง มึงลูกมันเด้อนี่ลูกเราโอ้ลูกเรางามดีเด้อพี่น้องนี่โอ้ย โอ้ย โอ้ งัวต่ำผมพี่น้องงัวต่ำ <laughs> อ่ะว่าเพียงนี่ลูก
ตื่นกล้องเด่น
เอ้ยนี่ของเจ้ามานี่ เอออันนี้ เออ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  มันตื่นกล่องพะนะ <laughs> โอ้ต่ำพี่น้องงัวต่ำนี่เนาะลูกตัวเมียเนาะเท่าไดก็
สามสิบสองครับอยากต่อได้
สามหมื่นสองต่อร่องไปนี่เราลูกจักตัวแล้วนี่ แล้วแล้ว
เออไม่แน่ใจเลยครับ
นะ
ไม่แน่ใจ
ลูกประมาณสองตัวเนาะสองตัวนี่พี่น้องสองตัวมีเขาเขาเป็นบัตรสองตัวอยู่ เอาเบอร์โทรได้ไหมพอให้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองหกห้า
สองหกห้า
เก้าเจ็ดแปดแปด
แปดเจ็ดแปดแปดเอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามางัว จะจอกจะส่งก็ว่าว่ากันไปพี่น้อง อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัว งัวมันไง
ไปไปไป
ได้ยังไป สั้นหัวปานปวก บ่คือบ่คืออีกแล้วบ่คือได้งัวอยู่บ่เศร้าให้งัวเจ้า เฮ้ยเวลาเป็นไดนี่
เปิดไว้เศร้าเก่าจ้า
สองหมื่นเก้าลูกโตผู้เนาะลูกโตผู้ลูกเคฟสามหนึ่งพะนะโอ
เคฟสามหนึ่ง แมน้อ่าง
แล้วลูกจักตัวแล้ว
สองจ้านี่ละ
ลูกสองลูกสองนี่เนาะผสมไม่ก็ตัวสามเนาะอืมท้องใหญ่อ่างเลือกเขากับมีประมาณนั้นแหละพี่น้องเอาเบอร์โทรนะครับแม่ห้อย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
สองหนึ่งเก้าเจ็ด
สองหนึ่งเก้าเจ็ดโทรเข้ามาเด้อพี่น้องอ่างัวมาใส่ครับสวัสดีครับ
กุดชุมจ้า
งัวกุชุ่มยโสเนาะอ่าโทรเช็คโทรหาแม่ห้อยเพิ่นไปนี่ห้อยภูมิงามพี่เราพี่น้องโอ้ยเราก็มาประจำเนาะ ก็ทายเราประจำก็เราก็ให้ทายดีอยู่พี่น้องให้ทายดีอยู่เนาะโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง จักบาทละแม่เนี่ย ฮะ แม่สาวจักบาท สามหมื่นห้า สองหมื่นห้าเนาะสอง สองหมื่นห้าป่ะอ่าสองหมื่นห้า แม่นี่แม่ลูกนี่เลย สามสิบห้าลูกตัวเมียพี่น้องแล้วเป็นลูกผู้ใดนี่ลูกตัวเมียนี่ ว่าเป็นโอ้มันออกหูกระทบแน่นอนนี่เนาะหูกระทบแน่นี่ถ้าได้ก็แม่นี่ สามสิบห้าเอาเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร ศูนย์หกสาม สองหกศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดอ่าโทษเขตโทษถามพี่น้องเมืองลูกเราพี่น้องอ่าตัวงามดีลูกลูกประมาณเล็กตัวนี้ ลูกตัวที่สามเนาะพี่น้องนี่ลูกตัวที่สามตัวพี่น้องโอ้ลูกก็สูงแพ้ต่อแม่เลยเด้อพี่น้อง แม่ก็สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้อยู่ ร้อยสี่สิบห้าแต่ว่าลูกนี่ก็ ประมาณร้อยสามสิบสองอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะร้อยสามสิบ ประมาณนี้แหละถึงอยู่ อ่ะ งัวช่วงเช้ามันกะ บ่ทันเข้ามาคักปานใดพี่น้อง งัวบ่ทันเข้ามาคักปานใด นี่กับแม่นี่ใหญ่ดีอยู่พี่น้องนี่มักผู้ใดมักแม่ใหญ่กับแม่นี่ก็ได้เด้อพี่น้องนี่สูงร้อยสี่สิบ เจ็ดได้อยู่นี่ เปิดร้านไปไหนละพ่อนี่ตัวนี้ นึกพอเปิดร้านไปไหนแล้วนี่ สามหมื่นห้าพันนะโอ้แม่เดียวเนาะ อืมแล้วลูกแยกตัวละพ่อนี่หูวะ ฮะลูกตัวนึงแยกลูกขายแล้วเนาะแยกลูกแล้วอะไรเด้อลูกไปขายแล้วนี่ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นะมีคนถามแล้วล่ะสามสิบพอล่องเราไปพี่น้อง พอล่องเราไปสูงดีอยู่พี่น้องหางเลยเขาตัวใหญ่พี่น้องสีแดงมีเบอร์โทรบ่พอ เอาเบอร์นะ ศูนย์แปดแปด ศูนย์แปดสอง แปดสาม ห้าห้าเอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามา เอาตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้องหางเลยเขาอยู่พี่น้องทรงงามดีขาเหยียดดี สีได้ อ่าก็ประมาณนี้แหละพี่น้องแม่โอ้หอยมาตะเขมียนเป็นเดียวได้ยักตัวแล้ว สองแล้ว <laughs> เอาหน่อยแล้วอีก เอาอีกเอาอีก หอยมาตะเขมียนมันก็มาซื้อเนาะพี่น้อง อ่ะแม่นึงเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามันสวยกว่าคู่มือ
แม่นางมือนี่มาสวยป่ะ
มาสวยกว่า
เปิดร้านไปไหนละมือนี่ตัวนี้
มื้อนี้มันมันแม่ลูกครับนั่นลูกเพิ่นไปกินนมผู้อื่นอยู่พุ่น
เอออ๋อนี่ด้วยโอ้นี่ว่ะโอ้ยตัวผู้ลูกเก้พร้อมพะนั่นนี่ไปกินนมตัวนั้นเสยพะนะ <laughs> แม่ตัวนั้นก็บ่ให้ตัวนั้นก็หู้ด้วย
มันหัวหอกเดียวกัน
บ่ก็บ่มันกินน้ำกันไหนโอมาน้ำกันบ่
มานำกัน ลูกแม่
แม่เออนั่นนั่นลูกแม่แต่เอาตัวนี้ เท่าไรก็
ผมนี่อยากได้สองหมื่นแปดพันห้าครับ
สองหมื่นแปดพันห้าเราได้ลูก
บ้านครับนี่
ส่งหอดบ้านเราได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวสองแล้วเนาะนี่สูงร้อยสี่สิบห้าได้เนาะ
ได้ได้
ร้อยสี่สิบห้าได้พี่น้องลูกตัวสองเอาเบอร์โทรนะครับพ่อย
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ดครับ
หกเจ็ดสองเจ็ดเอาโทรเข้ามาเด้อพี่น้องโทรเข้ามาหกเจ็ดสองเจ็ด แม่นั่นหลายไปได้ก่อนแม่นั่นเท่าไหร่ แม่ต้น
แม่นั่นอยากได้สี่หมื่นครับ
นี่สี่หมื่นนี่เบอร์เดียวกันเลยพี่น้องนี่สี่หมื่นง้อคอเดียวนี่ลูกตัวนี้ก็กินนมตัวนี้เซ้ยแล้วบ่เป็นอย่างวะโอ้นี่นี่ นี่สี่นี่นี่ลูกลูกลูกนี่ตัวนี้พี่น้อง นี่พอนี่ตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ลูกแม่พี่น้องลูกแม่ ลูกตัวเมียตัวนี้สิสูงกว่าตัวนั้นน้อยหนึ่งอยู่ สูงกว่าตัวนั้นน้อยหนึ่งอ่าสูงประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดได้อยู่ สี่เจ็ดอ่ะตัวเช็คตัวถามเพิ่นไปพี่น้องตัวเช็คตัวถามเพิ่นไป แม่สาวน้อยๆนี่จักบาทด้วย สาวน้อยนี่จักบาทนี่แม่ห้อย นะ ตัวละหมื่นสี่ โอ้นี่ตาเมามันก็คุ้มอยู่ตัวนี้ <laughs> เราเป็นลูกผู้ใดเราหูวะนี่ บ่หูเนาะ เอาลูกมีเราไม่ก่อยหรอกเนาะเอาเบอร์โทรในมีบ่ ศูนย์แปดสอง ยังก่อน
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง เก้าสามสองโทรเข้ามาพี่น้องโทร สองศูนย์โทรเข้ามาพี่น้องนี่ นี่แม่สาวหน่อยๆราคาวันราคามาราคาเดียวกันได้เนาะ ราคาเดียวกันเลยพะนะอ่าโทรเก็บตัวถามแม่ห้อยเพิ่นไป จะส่งจะส่งพี่กะเว้ากันอีกทีนึงพี่น้องเว้ากันยาวๆกันไป งัวเพิ่นเดินทางมันก็สิได้ขายเฮ้ยนี่หยังเพิ่นก็ว่าให้เพิ่นเอาไว้ดอกพี่น้อง เพิ่นจะขายกันเพิ่นขายไปแต่บาบางครั้งผมก็ทายไปลำล่องไป ผู้ลางคนเพิ่นก็เอางัวมาลำล่องเด้อพี่น้องเอามาลำล่องว่าเออมามื้อนี้มาตลาดนี่มาจากโตหนึ่งพอได้เช็คราคา เช็คราคาอยู่ขอกอยู่ฟาร์มคันบ่เอามามันก็บ่ฮู้อืม คันมีโอกาสกับมึงทางโทรศัพท์ก็เทียบเอาพี่น้องเทียบเอา เนี่ยรถกำลังเขายกคือเก่าแล้วพี่น้อง ของพ่อไอ้ตันตัวนี้ไหม เอาสวัสดีครับพ่อไอ้ตันโอ้มาพ่อลูกไปไปเข้าไปพ่อไอ้ตันเขาง่วงมาหลายเด้อพี่น้องหนึ่งสองสาม ห้าตัวอ่ะพ่อไอ้ตันเอาง่วงมาห้าตัว เล่ากันเนาะเอาพี่น้อง แม่นึงเนาะ เบอร์ร้านเลยพ่อนี่สวัสดีครับ สองหมื่นห้าเนาะนี่สองหมื่นห้าสูงร้อยสี่สิบห้าได้เยอะพี่น้องสองร้อยสี่สิบห้าแม่นั่นเลย สองหาเท่ากัน แล้วลูกจักตัวแล้ว อันนั้นลูกตัวหนึ่งตัวนี้เด้ งัวสาวเนาะนี่งัวสาวพี่น้อง เอาเบอร์โทรนะครับพ่อ เบอร์โทร
สามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สามสามตัว
ศูนย์เก้า สามสามสาม ยังอีก
ห้าเก้าสองแปดสอง
ห้าเก้าสองแปดสองอ้าวโทรเข้ามาเด้อของพอมาใส่ครับ งออยู่เชียงหวางเขานี่เนาะอ๋อโทรเจ็ดก็ถามอีพอได้เรามาห่อหอยประจำเรามองมองนี่ประจำเอาพี่น้อง เรามาประจำแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดได้อยู่พี่น้อง อันนี้ออกจากหูกระทบเด้อเด้อนี่ตัวนี้หูอยู่เด้พี่น้องนะหูกระทบอยู่ อ๋อโทรเจ็ดก็ถามเพิ่นไปพี่น้อง บรรยากาศมันก็เละจังซี่ล่ะพี่น้อง อ๋อ ตลาดงัวเชียงขวางยโส อ๋อ แดกก็สมีกันพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อ สวัสดีครับ